สวัสดีค่ะได้เวลาของนาทีบันเทิงกันแล้วนะคะวันนี้อยู่กับใบเตยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เรายังคงต้องดูแลตัวเองกันอยู่เสมอเพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า ยังอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะซึ่งหนุ่มต่อธนภพค่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถึงแม้ว่าจะเคยติดเชื้อมาแล้วก็ยังกังวลว่าจะติดเป็นรอบที่สองเลยแหละค่ะ
ไม่กลัวเหมือนเดิมแต่ว่าระวังกว่าเดิม เพราะว่าไม่ค่อยเชื่อว่าการที่เราหายแล้วเราจะไม่เป็น เชื่อว่าจริงๆมันยิ่งต้องระวังมากกว่า ยิ่งไปรู้จักมันมาแล้วอ่ะต้องรู้แล้วว่าถ้าไม่อยากเป็นอีกอ่ะก็ต้องระวังมากขึ้น แต่ถามว่าจะระวังจนแบบใช้ชีวิตลำบากไหมอาจจะไม่ใช่ คือสุดท้ายแล้วเราต้อง balance กับชีวิตด้วย มนุษย์เราทุกคนต้องใช้ชีวิต
อย่าลืมนะคะว่าใครที่เคยเป็นมาแล้วก็ยังคงติดเชื้อได้อีกเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองกันด้วยนะคะส่วนตอนนี้เปลี่ยนอารมณ์มาที่ญิ๋งญิ๋งสรุชากับแจมรัชตะในละครเวลากามเทพกันบ้างเมื่อคืนนี้หลายคนฟินจิกหมอนกันไปเลยแล้วค่ะกับฉากเลิฟซีนบนเตียงซึ่งทั้งคู่บอกเลยนะคะว่าฉากนี้เป็นฉากเลิฟซีนที่หนักที่สุดในชีวิตเลยแหละค่ะ
เราก็จะคุยกันก่อนว่าแบบเฮ้ยเต็มที่เลย เพราะว่าพวกเลิฟซีนอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันไม่เต็มที่หรือว่ามันไม่สุดอ่ะมันก็จะต้องหลาย take
คัดแรกก็เป็นเป็นชั่วโมงเลย
หลายมุมด้วย
อยู่จนเมื่อยอะครับ อยู่จนไม่เขินกันแล้วอะ
ตะคริวตะคริวกินขา
ทั้งผ้าทั้งอะไรคือมันพันขาพันแขนไปหมดเลย
แต่ว่ามันได้ภาพที่สวยมากละมุนมากนั่งดูไปแล้วแบบ น่าจะเป็นเลิฟซีนที่ยกให้เรื่องนี้เป็นที่สุดแล้วทั้งทางภาพแล้วก็คือหลายๆอย่างองค์ประกอบอะไรเงี้ยค่ะ
ถึงจะเชียร์คู่นี้ขนาดไหนก็อย่าลืมนะคะว่าจิตวดียังไม่ได้หย่ากับอรชุนเพราะฉะนั้นจะหนีกันไปรอดหรือเปล่าอันนี้ต้องรอลุ้นกันในวันพุธหน้าห้ามพลาดเลยนะคะแต่ที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือวันนี้หนึ่งทุ่มตรงค่ะละครเรื่องทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวเดินทางมาถึงตอนอวสานแล้วซึ่งต่ายอรทัยเขาก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะที่ติดตามมาตลอดจนทำให้เรตติ้งสูงมากเลยเลยค่ะ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเราทุ่มเทเราอยากให้แฟนๆละครมีความสุขแล้วก็ชื่นชอบที่เราได้ทุ่มเทแล้วก็แสดงกันออกไปซึ่งต้องขอบคุณบทด้วยนะคะที่ทำให้ทั้งต่ายกับไผ่เนี่ยคือเราก็ยังร่วมแสดงด้วยกันได้เพราะด้วยความที่สนิทมันจะมีอะไรปรับเปลี่ยนมาหน่อยก็จูนกันได้ง่ายขึ้นก็สนุกค่ะสนุกต้องขอบคุณแฟนๆละครด้วยนะคะว่ายังอยากให้มีเรื่องที่สี่ที่ห้าอีกไหมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทุกคนด้วยค่ะ
ย้ำว่าห้ามพลาดเลยนะคะกับละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวคืนนี้หนึ่งทุ่มตรงเสนอเป็นตอนอวสานแล้วส่วนวันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วสวัสดีค่ะ